เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเอ็มซีซ่าศูนย์หนึ่งนะครับผม และครั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมผมมีผู้ติดตามถึง ห้าร้อยสิบสาม คนแล้วนะครับผมจ้าฮู ก็เราก็เดินทางมาถึง ห้าร้อยสิบสาม คนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็ คอย support ผมนะครับก็ผมก็จะสัญญาว่าผมจะทำวิดีโอออกมา ให้ ดีขึ้นกว่านี้นะท่านผู้ชมโอเคก็ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปลองไปเล่นเกมอื่นดูนะครับเห็นในช่องแชทเขาบอกว่าอยากเห็นผมเล่น Roblox นะผมก็เดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าจะเล่นยังไงนะก็ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะนะ โอเคก็คลิป Dead by Daylight หรือ Apex ผมก็เดี๋ยวจะเอามาลงด้วยนะท่านผู้ชม ก็รอติดตามด้วยนะท่านผู้ชม
โอเค
โอเคแล้วก็ถ้าใครอยากเข้า Discord ของผมนะครับก็อยู่ใต้ ลิงก์ทุกวิดีโอเลยนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ Discord ของผมจะมี ก็ Discord ของผมนะครับก็จะมีเอาไว้หาเพื่อนเล่นเกม Team Fortress นะครับแล้วก็เกมอื่นๆนะครับก็จะมีห้องให้เลือกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Team Fortress Apex Valorant Dead by Daylight แล้วก็เกมโทรศัพท์นะครับก็เกมโทรศัพท์ก็จะมี Among Us อาร์ วี อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> ถ้าวันไหนไม่เห็นผมก็แสดงว่าผมไม่อยู่นะครับ โอเคผมก็จะอยู่ใน Discord ของผมนะครับก็ถ้าใครอยากเข้ามาพูดคุยหรือว่าอยากเข้ามาเล่นเกมกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับ โอเคก็ในเมื่อมีถึงมีผู้ติดตามถึงห้าร้อยสิบสามคนนะผมก็มีกิจกรรมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะมีทั้งหมดห้ารางวัลนะครับโอเคผมก็จะมาบอกนะครับว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะ โอเคไปเราไปดูอันดับที่ห้ากันเลยครับผมเอาละ ลุย โอเคครับผมก็สำหรับอันดับที่ห้าและอันดับที่สี่นะครับ ผมจะเอามารวมกันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของรางวัลเดียวกันนะครับ
โอเค
อันดับที่ห้ากับอันดับที่สี่นะครับผมจะแจกเป็น เหล็กเลเวลสามจำนวนสามอันนะครับก็รับกันไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เรามาดูอันดับที่สามกันเลยครับผม อันดับที่สามนะครับก็จะเป็น รองเท้ากล่องคริสต์มาสนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาเดินจะมีเสียงหรือเปล่านะแต่ผมว่าคาดน่าว่าน่าจะมีนะท่านผู้ชมก็ เจ้าลังเดี๋ยวทุยเจ้ากล่องอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สามนะครับอ่าโอเคไปเราไปดูอันดับที่สองกันเลยครับผม สำหรับอันดับที่สองนะครับก็ตกเป็นของ อันดับที่สองนะครับก็จะเป็นเลื่อยของ Medic นะครับโอ้โหก็เลื่อยของ Medic นี้ตกแต่งด้วยไฟคริสต์มาสด้วยครับด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับใกล้จะถึงวันปีใหม่นี้นะอีกไม่กี่วันก็จะวันปีใหม่แล้วนะครับก็ถ้าใครมีอาวุธชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะท่านผู้ชมใครเล่นใครสาย main Medic นี้ โอ้โหผมบอกเลยโคตรเท่เลยนะท่านผู้ชม โอเคนี่ก็เป็นอันดับที่สองนะครับต่อไปเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยครับผมเอาละ อันดับที่หนึ่งตกเป็นของ ปืน Black Box ของ Soldier นั่นเองนะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่ารางวัลชิ้นนี้เป็นรางวัลที่ชิ้นใหญ่มากนะท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ทำตาม นี้เลยนะครับก็กติกาการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็อันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นกด Subscribe ช่องของผมนะครับแล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโอเคแล้วก็ไปดูขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเป็น คุณคิดเห็นยังไงกับเกม Team Fortress ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็คุณอยากให้เกม Team Fortress ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงนะครับ ก็ผมอยากรู้แนวคิดหรือแล้วก็ความคิดของท่านผู้ชมนะครับว่าคุณคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สองนะครับผมจะมาประกาศรางวัลวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็เป็นวันปีใหม่เลยนะก็ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับสำหรับในการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับ โอเคก็นี่เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ โอเคนี่ก็ผมพูดอะไรไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาบอกว่า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาติดตาม แล้วก็ดูวิดีโอแล้วชอบวิดีโอของผมนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ตอนนี้ก็อาจจะมีแค่ห้ารางวัลนะก็ในอนาคตก็อาจจะไม่แน่นะครับผมจะเอามาสัก หกเจ็ด อย่างเลยนะท่านผู้ชมก็คอยสนับสนุนแล้วก็คอยกดติดตามผมด้วยนะครับโอเคก็ทั้งหมดนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ หมดแล้วนะท่านผู้ชมผมพูดอะไรไม่ออกแล้วตอนเนี้ย <laughs> ผมตื้นตันใจมากตอนนี้ห้าร้อยละโอเคก็เราอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผมก็กติกาผมก็จะเอาไว้หลัง end credit อันนี้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากอ่านต่อนะครับว่าเป็นยังไงก็มากด pause ดูก็ได้นะครับผมจะเอาไว้หลัง end credit นะโอเคก็เจอกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเอ้ยจะทุยเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ Happy New Year นะครับทุกคนบ๊ายบาย
There's a boy downtown from the club I know. He doesn't say a word, he just hits the floor. The way he moves always caught my eye. Couldn't take no more, I just had to try. I moved to the floor as he danced away.